สวัสดีค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตัดใบตองให้เท่ากันทั้งสองแผ่นนำมาพับกันแบบนี้เลยนะคะ พับให้เท่ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นนำแซนด์วิชมานะคะ เอาให้พอที่เราพับกันไว้นะคะ จับให้แน่น พับลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พับอีกทีเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทำอีกข้างนึงค่ะ เหมือนเดิมพับลงไป พับเป็นสามเหลี่ยมให้ชิดกับแซนด์วิชเลยค่ะ พับให้แน่นเลยนะคะ ปึ๊บ ให้ติดกับแซนด์วิชเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เราต้องพับก้นของแซนด์วิชไว้นะคะ ให้มันชิดลงไปแบบนี้ ให้อยู่กึ่งกลางเลยนะคะ งั้นนำที่เราพับมาติดกับแซนด์วิช ทำเหมือนแผ่นแรกเลยนะคะ พับลงไป ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นพับก้นให้ติดกันเลยนะคะ ทับขวาทับซ้าย ปิดให้ละเอียดเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไม้กลัด ตอนอันนี้เราใช้เป็นไม้จิ้มฟันแทนนะคะ กลัดลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ